ตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านแล้วนะฮะแหลมเจริญซีฟู้ดไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีต้นตำรับของอาหารอย่างหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าทำเป็นเจ้าแรกเลยนะฮะนั่นก็คืออะไรเอ่ยจูน
ปลากระพงทอดน้ำปลา
นี่ เราต้องยกอันนี้ให้เลยครับปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้เราต้องเอียงให้ดูนิดนึงนี่ข้างล่างนี่มีน้ำปลานะฮะมีน้ำปลานะฮะเรียกว่าแบบพรีเมียมมากนะเป็นเมนู
ระวังน้ำไหล
signature นะฮะของร้านนี้เลยนะฮะก็คือนี่เลยเราก็จะเปิดที่ปลากระพงนะฮะ
อันนี้ราดน้ำปลาไปแล้วใช่ปะ
ใช่ราดน้ำปลาไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่จ้ะเฮ้ยแต่สัมผัสได้ถึงยังความยังกรอบนะ
สังเกตไหมว่า
นี่
ไม่มีน้ำจิ้มไม่มียำมะม่วง
เออไม่มีมะม่วงแกล้ม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นความแบบ original ป่ะมันก็เลยเป็นอย่างนี้
ใช่เขาอยากให้ได้สัมผัสของตัวปลาที่แบบไปทอด
นี่เลย ใช่ซึ่งแบบเฮ้ยยังกรอบอยู่เลยนะตอนที่เราแกะมานี่คือเนื้อปลาเป็นไงบ้าง กรอบมาก
อยากชิมบ้างได้ปะ
บอกไปดีชิมได้เอาเลยดิบางคนที่แบบไม่ชอบกินปลาทอดอ่ะเพราะว่าแบบขี้เกียจแคะขี้เกียจแกะถูกป่ะแต่อันนี้แบบเนื้อแบบเนื้อเน้นๆเลยอ่ะแล้วก็แบบหั่นลงไปแล้วกรอบเลยหั่นลงไปแล้วออกมาเลยอะไรเงี้ย
เออเออใช่ มันกรอบไปเลย
อืม
อร่อยนี่ของดี
ไม่เค็มไป
ไม่
กำลังดี
เค็มไม่คาว
ไม่
กำลังดี
อ๋อเหรอเหรออ๋อเหรอต้อง insert อย่างนี้เหรอ